เมนูง่ายไข่เจียว
En weet ik veel van de met. Hm? Van de met
สุดยอดความงาม มากินข้าวกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีวันพฤหัสที่ 17 นะคะ อาหารเช้าวันนี้เนาะ วันนี้ยายจ๋าบ่ายโมงมีนัดฉีดวัคซีนนะคะวันนี้จะไม่กินกาแฟเพราะฟังหลายๆคนเนาะให้เป็นข้อแนะนำข้อควรระวังของตัวเราด้วยนะคะก็เลย ตอนนี้ก็ 9 โมงกว่าแล้วเนาะกินข้าวเช้าเลยแต่ว่าจัมโบ้เลยนะ <laughs> เพราะมันรู้สึกเหมือนว่า ไงอะคนเคยกินกาแฟใช่ไหม <laughs> แต่จริงๆแล้วกาแฟยายจ๋าเนี่ยมันเป็นกาแฟไอ้ไม่มีคาเฟอีนนะคะมันเป็นไลท์กาแฟเนาะกาแฟสีน้ำตาลโกกาแฟนะคะมากินข้าวด้วยกันเลยง่ายๆตื่นเต้นเมื่อคืนนี้ก็นอนหงอยเหมือนกันนะคะถ้าไม่ได้กินยานั้นท่าทางจะไม่หลับแต่ก็ยังคิดกังวลอยู่ เรื่องการฉีดวัคซีนเนาะ ฟังพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะคะเนาะแต่บางคนโอเคมันก็อาจจะมีอาการบ้างแต่ยายจ๋าบอกเลยว่าตัวเองแข็งแรงเขาใช้ให้ฉีดจอห์นสันเข็มเดียวด้วยหมายความว่าเราสุขภาพดีกว่าใครเขาถึงให้เข็มเดียวรู้ป่ะ <laughs> มากินข้าวด้วยกันนะคะ โอ้โหอาหารเช้าแล้วเนี่ย วันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ง่ายๆเลยไข่เจียว เขาเรียกว่า เติมพลังนะคะเนาะ ต้องเขาเรียกว่าทหารนะ ต้องสู้ต้องมีพลังนะคะต้องตุนอาหารเนาะเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง <laughs> ปูหัวเราะใหญ่เลยนะคะเพราะว่ายายจ๋าไม่ดื่มกาแฟ <laughs> จะกลัวอะไรขนาดนั้นมันไม่เกี่ยวกันไหมอ่ะไม่รู้อ่ะขอกินข้าวก่อนแล้วกัน <laughs> เพราะข้าวทำให้มีพลังนะคะหายเจ็บหายป่วยหายไข้แล้วก็แถมแจ่วปลาร้าด้วยนะ มากินด้วยกันนะคะ <laughs> ไข่เจียวนานๆได้กินก็อร่อยนะวันนี้แบบไม่ต้องเอาผักเลยอ่ะ แกงเขียวหวานหม้อใหญ่เมื่อวานนะคะ นึกว่าเหลือ ตื่นเช้ามาข้าวเกลี้ยงหม้อเขียวหวานเกลี้ยงกระทะนะคะ <laughs> ขนาดบอกสามีว่า ถ้ากินไม่หมดก็ ตักใส่กล่องนะเข้าตู้เย็นไว้ว่างั้นไปเปิดตู้เย็นอะไรก็ไม่เหลือเลยพี่น้องจ๋าถูกใจถ้านานแล้วไม่ได้กินเนาะ สองพ่อลูกเขา ไข่เจียวนี่ก็อร่อยนะเสียดายไม่มีพริกศรีราชานะพี่น้องจ๋า น้ำพริกปลาร้าก็แซ่บแล้วน้ำแจ่ว กินกับปลาเมื่อวานนะ วันนี้ยังไม่รู้เลยว่าเอาเมนูไหน ขอเสริมพลังก่อน ขอเติมพลังก่อนนะก่อนจะไปฉีดวัคซีนเนาะ แต่ว่า 11 โมงเช้ายายจ๋าไปนวดก่อนนะคะ ต้นคออุ้ย อุ้ยพริกดังคึกเลย ต้นคอยายจ๋าก็ว่าดีขึ้นเนาะเริ่มเงยได้แล้วแต่ก็ยังเหลืออยู่นะคะ เมื่อกี้ดังก๊อกเลยดีหรือร้ายเอ่ย <laughs> 11 โมงเช้า ไปฉีดวัคซีนตอนบ่ายโมงนะสามีแนะนำว่า เข้าไปที่เต็นท์ไปส่งกระดาษพอฉีดเสร็จเขาจะให้นั่งครึ่ง20 นาทีก่อนที่จะให้เดินกลับบ้านเขาจะดูอาการของเราว่ากันไม่เป็นไรขอตุนก่อนนะคะ เติมพลังด้วยปลาร้าก่อนเนาะ <laughs> เขาเรียกว่าคนไม่กลัว <laughs> ไม่กลัวเลย <laughs> แต่ถึงจะกลัวยังไงหลายๆคนบอกว่าเราเลือกได้ว่าเราจะไม่ฉีดก็ได้นะคะแต่ว่า เราต้องนึกอะต้องคิดนะอย่าลืมว่าเรา ถ้าเกิดปุ๊บปั๊บมีเรื่องมีราว เดินทางข้ามประเทศไม่ได้นะคะไม่ฉีดวัคซีนเนาะ เพราะว่า เพื่อนยายจ๋านะคะ จะกลับไปเยี่ยมญาติที่อีกประเทศหนึ่ง สามี และลูกไปได้นะเดือนกรกฎาเนี่ยแต่ว่าพี่เขาฉีด ไปแล้วเข็มหนึ่งก็ยังไปไม่ได้นะต้องรอครบ2เข็มเพราะเขาได้ไฟเซอร์นะคะ แต่ของยายจ๋านี่จอห์นสันแอนด์จอห์นสันว่างั้นเข็มเดียวเอาอยู่ว่างั้น ไม่เป็นไรไม่ถึงที่ตายก็ไม่ตายพี่น้องจ๋า อย่ากลัวจนเกินไปนะคะอย่ากลัวจนเกินไป <laughs> จิตตก ขอกินปลาร้าก่อน <laughs> แซ่บนะพี่น้อง น้ำพริกถ้วยเก่า เติมกำลัง <laughs> วัคซีนเขาเรียกว่าเชื้อโรคอย่างหนึ่งเนาะเพื่อที่จะไปต้านเชื้อโรคใช่ไหม เราก็กินวิตามินซีต้นแซดของเราก่อนก็คือปลาร้านะคะ <laughs> ขำๆนะคะวันนี้ จะบอกเลยว่า นานๆได้กินไข่เจียวก็อร่อยนะ แตงก็มีผักชีก็มีนะคะ จริงๆด้วยผักชีก็มีหลังบ้าน ไม่เอาอะไม่ได้คิด คิดแต่ว่า เอาง่ายๆขอเติมพลังก่อนไป <laughs> ฉีดวัคซีน ฆ่าเชื้อก่อนนะคะเอาเชื้อไปรอฆ่าเชื้อ <laughs> หามาอีเบนตารับเอเตพันดัก บอกว่ากินเร็ววันนี้ for power to take วัคซีน <laughs> บอกว่าจะได้มีกำลัง สู้กับวัคซีนว่างั้นบอกปู่ ไปแล้วนะคะไปกาแฟแล้วนะ โอป้า
Ja.
Gib je mit den je moet niet erop kopenนะ en de oude kip
Laat ik de rest komen.
อย่าโอเค ไปแล้วเด้อพี่น้องจ๋าพ่อปู่ค่อย ส่งหลานกลับมานี่ถึงเวลากาแฟเปิดนะคะถ้าดื่มหนักๆอย่าง3วันแรกบอกเลยว่า1เดือนไม่รอดยายจ๋าบอกแล้วนะ ก็ดูกันนะคะบางครั้งฝรั่งเขาก็ไม่ได้เชื่อเราหรอก <laughs> เมื่อคืนก็คุยกับปู่กับสามีเหมือนกันว่า นานๆเปิดไงนานๆเจอเพื่อนหัวทิ่มหัวตำเลยอ่ะ ก็ทำไงได้เราก็แล้วแต่เขารู้สึกพูดได้เนาะถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาใครจะรับผิดชอบเราไหมอ่ะก็เลยพูดอย่างนี้เนาะกับสามี เราจะพูดยังไงอ่ะ เมื่อวานน้องสาวคนเล็กมา ยายจ๋าก็บอกปู่กาแฟเปิดเนี่ยโอ้โหหนักเลยนะ ชนิดว่าไม่ได้กินกลางวันเลยอ่ะนอนมาถึงขึ้นไปนอนเลย ช่างเขาสิเขารู้สึกตัวเขาเองพะนะลูกบ้านนี้นะ มีแต่ลูกสะใภ้เนี่ยโวยวายอยู่คนเดียว เพราะว่าถ้าเป็นอะไรหรือหนักเนี่ยมันตกอยู่ที่เราเด้พี่น้องบอกให้กินน้ำเยอะๆ <laughs> แกก็ขำอ่ะนะ ก็ดุกันแบบว่า รู้จังหวะนะคะเนาะแกก็เข้าใจว่าเราห่วงแต่ก็บอกไม่ฟังหรอกพี่น้องจ้าเลี้ยงคนแก่ดื้อกว่าเลี้ยงเด็กเด้อ นี่หรือเปล่าที่เขาบอกว่า เลี้ยงคนแก่เราจะบาป เพราะเราห่วงเขา ห่วงเขา มีการดุ <laughs> โอเคแล้วนะคะวันนี้ เติมพลังแล้ว ด้วยปลาร้า 100% อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ขอให้เรามีพลังให้มีสุขภาพแข็งแรงก่อน จะแข็งแรงได้เราก็ต้องกินข้าวอาหารเช้าเต็มๆนะไม่เอากาแฟกับไข่ต้มนะคะวันนี้กาแฟตัดไป1วัน เดี๋ยวหลังจากฉีดวัคซีนมาว่ากันอีกทีเนาะ <laughs> อร่อย ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังครัวต่างแดน by ยายจ๋าเนาะ ดูแลสุขภาพนะคะอย่าได้กลัวบางครั้งสิ่งที่กลัวมันอาจจะ ทำให้เราจิตตกก็ได้นะคะแต่ยายจ๋าก็กลัวนะแต่ต้องสู้และเดินหน้าต่อไปในเมื่อเขาฉีดเราก็ต้องฉีดนะคะยิ่งเราเป็นคน ต่างชาติด้วยเนาะเผื่อปุ๊บปั๊บ ต้องกลับบ้านเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่ปีที่2แล้วเนี่ยไม่ได้กลับบ้านเนี่ยมันแสนทรมานนะคะเนาะเพราะว่าการเดินทางข้ามประเทศเราต้องใช้ ใบฉีดวัคซีนโชว์สนามบินเช่นกันเพราะฉะนั้นอย่ากลัวค่ะไม่ถึงที่ตายมันไม่ตายนะคะยายจ๋าจะไม่ตายพี่น้องจ๋าพ่อแม่แม่ยายจ๋ายังอยู่นะคะไม่ตายแน่นอน <laughs> ขอบคุณค่ะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามยายจ๋าเนาะครัวต่างแดนจากเบลเยียมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมากินต่อกินให้หมดนี่แหละ ท้องเต็มนะคะเนาะสุขภาพดี ต้านทานนะคะต่อสู้เนาะกับวัคซีน สู้ๆไม่เจ็บไม่ไข้